สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ และท่านผู้ชมทุกๆคนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง สิพาหาออกตีมิ้มครับผม ก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมช่องเขยสกลครับ ขออยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับผม มื้อนี้สิหาตีมิ้มเลาะหนองน้ำครับ คิดว่ามันสิมีนะครับพี่น้อง ก็เลยมาเลาะเบิ่งครับ ช่วงนี้ก็เวลาบ่าย 3 โมงครับผม มาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วครับ ไปพี่น้อง ไปตามลุ้นตามชมนำกันครับ ว่าสิเป็นแนวใดครับผม ว่าสิหมานหรือบ่หมานครับมื้อนี้ นี่ครับ หาเลาะทางไปเนี่ยครับ ตัวนี้มันสิเป็นฮ่องน้ำครับผม เป็นฮ่องน้ำไปพุ้น ตัวพุ้นสิเป็นหนองใหญ่ครับพี่น้อง แต่ว่าจะหาเลาะทางทางนี้แหละครับ ไปส่องเบิ่งตามอุ้มนี่ครับ ว่าสิเป็นแนวใดครับผม มันกะเบิ่งบ่ยากเนาะพี่น้อง คันมันมีครับผม ขี่รถเลาะหาเลยพี่น้อง <laughs> เป็นตามีขนาดครับพี่น้อง เป็นตาอยู่ครับผม อันนี้มันก็ดำๆเลยเนาะพี่น้อง เป็นตามีครับ หากบ่มีครับพี่น้อง โอ้ ฮังต่อครับพี่น้อง ต่อฮ้าง <laughs> โอ้โห เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว แม่นบ่ โอ้ แม่น แม่นครับ แม่น แม่น อุ้ย เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว แม่นอยู่ครับ แม่นอยู่ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย เจอแล้วครับพี่น้อง อยู่ก็อยู่เป็นแปนครับพี่น้องครับ มันแต่มันสิอยู่อุ้มหกบ่อยู่พี่น้อง เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของครับพี่น้องครับ เตรียมเรียบร้อยครับพี่น้อง ใส่หมวกใส่แว่นอย่างดีครับ ประมาทบ่ได้ครับ พลาดน้อยเดียวตาบอดได้ครับ ไรมันจิบเข้าตานี่เรียบร้อยเลยครับพี่น้องครับ ต้องกันไว้ดีกว่าแก้ครับผม มาพี่น้อง บาดนี้ไปเอากันครับผม ว่าสิเป็นแนวใด ว่าสิมีหัวน้ำบ่ครับ ลองครับ โอ้ ใหญ่ครับพี่น้อง แบบใจเย็นๆครับ ให้มันได้ฮังงามๆครับพี่น้อง นะครับ ขออนุญาตตัดครับพี่น้อง ขอเด้อครับผม ตัดค้อนเลยครับ โอ้ หนักครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ครับพี่น้อง สุดยอดครับผม ใหญ่ๆ ครับ ใหญ่ที่สุดที่เคยได้ครับผม โอ้ สุดยอดครับฮังนี้ เอาครับ เอาแม่ออกเลยครับผม นี่นะครับ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง ฮังนี้ สวยแล้วก็น้ำหัวเต็มเลยครับพี่น้อง สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอดอีหลีครับฮังนี้ โอ้โห พระเจ้าจอร์จครับพี่น้อง ใหญ่ที่สุดที่เคยได้และสวยที่สุดที่เคยเอาครับ <laughs> เอาครับ มันหมานครับ มันหมาน สุดยอดเลยครับฮังนี้ โอ้ย น้ำหวานครับพี่น้อง เต็มเปี้ยครับพี่น้อง เอาครับ มันหมานครับผม <laughs> ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นไปชมฮังใหม่ครับผม บ่าย 3 โมงกว่าๆ ก็หมานได้ครับ เอาครับพี่น้องครับ ขับมาเรื่อยๆ ก็เจอแล้วครับ อยู่ไกลๆ พุ้นครับพี่น้อง อยู่ไกลๆ ครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งครับผม ว่าฮังสิใหญ่ส่ำใดครับ เดี๋ยวไปเห็นดำๆ ครับพี่น้อง <laughs> อยู่ไกลทางเติบครับ อยู่อุ้มในๆ พุ้นครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้อง แสดงว่าสิหมานอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ ทางเด้อ โอ้ อยู่ในๆ ครับพี่น้องครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง โอ้ ย้อนแสงจักหน่อยครับพี่น้องครับ โอ้ นี่ครับ สุดยอดครับผม เสียดายแต่ฝนตกใส่เมื่อคืนนี่ครับ <laughs> ฮังมันเลยอยากอ่อนแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวหาหม่องวางกล้องครับ ครับพี่น้อง น่าจะโอเคครับ ครับพี่น้องครับ เอาเด้อ ครับ ขอนะครับเด้อ ตัดเลยก็แล้วกัน จึ๊บ โอ้ หนักๆ พี่น้อง หนักๆๆ พี่น้อง ขาดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ มาเลย นี่ครับ มันหนักครับพี่น้อง มันขาดครับผม ไปครับพี่น้อง ไปมอเตอร์ไซค์ครับ มันหวานงามๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ มันขาดแบบนี้ครับ สงสัยมันขาดอยู่แล้วครับพี่น้องครับ มันขาดอยู่แล้วนะครับ นั่น มันกำลังเฮ็ดฮังใหม่ครับผม มันซ้อนฮังมัน นี่ครับพี่น้อง ฮังครับ ออกจากกันเลยครับพี่น้องครับ เอาครับ มันๆ ครับผม ไปลุ้นไปชมเบิ่งฮังใหม่ครับผม สองแต้มสองฮังครับพี่น้องมื้อนี้ น้ำหวานนี่โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง อัดเต็มจิตเลยครับ ตาปิดเลยครับพี่น้อง งามๆ ครับ ลองเลาะมาก็เห็นสระครับพี่น้อง มันมีแหล่งน้ำอยู่ครับ มาส่องหาเบิ่งนำกอไผ่กอหยังนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมีฮังมันครับ โอ้ เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้ว แต่มันเป็นแนวนี้พี่น้อง อยู่สูงครับพี่น้อง โอ้ ฮ้างพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวผมให้เบิ่งครับ นี่ครับ มันก็เป็นแนวนี้ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ นี่ครับ มันย้ายฮังมาใหม่บ่ครับ คือว่ามันจั่งใดครับพี่น้องตัวนี้ บ่ทันมีด่างครับผม บ่ทันมีน้ำครับ บ่ทันมีหัวอยู่ครับพี่น้อง เอ้า เพิ่นเอาบ่ครับพี่น้อง เอาไปเบิ่งกอไผ่ตัวนั้นครับผม มะม่วงสุกพี่น้อง ม่วงสุกครับ เก็บม่วงสุกเลย เก็บม่วงสุกครับพี่น้อง <laughs> ม่วงกระสอสุกพี่น้อง โอ้ นี่ครับ มองเขาสุดยอดแล้วครับพี่น้อง สุกครับพี่น้อง มองเขาฮ้อนๆ เบ้อ บ่อยากพากเลยครับพี่น้อง เต็มมือเลยครับพี่น้อง เอาใส่รถก่อน โอ้ มันห่างมากบ่พี่น้อง ห่างนะ คือเป็นแนวนั้นเนาะ ไปเลาะเบิ่งเมมครับผม นะครับพี่น้องครับ ผมก็เลาะเบิ่งหมดแล้วครับน้ำนี่ แต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนย่างหาครับพี่น้องครับ ไปทางครับพี่น้อง เวลาก็สิค่ำแล้วครับพี่น้อง มาบ่าย 3 โมงกว่าๆ ครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวนี้ก็สิ 4 โมง 5 โมงแล้วแหละครับพี่น้อง ครับผม ก็สรุปผลงานครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ได้สองฮังครับพี่น้อง งามๆ ครับผม หัวน้ำหวานพี่น้อง สุดยอดเลยครับ นี่ฮังหนึ่งครับพี่น้อง เอาครับ ก็คลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละครับพี่น้อง มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ว่าสิไปทางไหนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลาะบ่ไกลปานใดครับ ออกจากบ้านมาประมาณ 20 โลเลยครับพี่น้อง จ้ำมาเลยครับผม นี่ ผลงานก็มีเพียง <coughs> สองฮังแหละครับพี่น้อง มื้อนี้เวลาบ่หลายก็ถือว่าโอเคครับผม ผ่านครับพี่น้องมื้อนี้ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับ